ขั้นตอนและวิธีการสมัครอยู่หอพัก สำหรับนักศึกษาปัจจุบันที่จะอยู่หอพักในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หอพักที่เปิดให้บริการในปีนี้ ได้แก่ หอพักธรรมดา สิบ หอพัก หอพักปรับอากาศแบบพักสองคนและพักสี่คน ซึ่งในปีนี้ไม่ได้เปิดรับนักศึกษาใหม่ และหอพัก Resident ซึ่งสามารถสมัครได้ทันทีไม่ต้องใช้คะแนนความดี คาดว่าปีนี้หอพักจะสามารถรองรับนักศึกษาที่สมัครหอพักได้ทุกคน นักศึกษาทุกคนสามารถสมัครหอพักได้ แม้จะไม่ได้ดำเนินการทางทะเบียนราษฎร์ หรือเข้าร่วมกิจกรรมของหอพักไม่ครบ มีคะแนนประพฤติติดลบ หากติดลบในปี หกสาม ไม่เกิน ห้าสิบ คะแนน ก็สามารถสมัครได้ หรือแม้แต่นักศึกษาที่พักอยู่หอนอกในเทอมสาม ก็สามารถสมัครเข้ามาอยู่ได้เช่นกัน การสมัครหอพักมีสี่ขั้นตอนสำคัญคือ หนึ่ง ยืนยันการสมัคร สอง จัดลำดับผู้สมัคร สาม สมัครหอพัก และ สี่ เลือกหอพัก ขั้นตอนที่หนึ่ง การตรวจสอบคะแนนและยืนยันการสมัคร จะเปิดระบบให้นักศึกษาเข้าไปตรวจสอบคะแนนประพฤติและคะแนนความดี ซึ่งจะนำมาใช้เฉพาะของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม เท่านั้น ให้นักศึกษาคลิกยืนยันการสมัครหอพัก เพื่อแจ้งความประสงค์ในการสมัครหอพัก ขั้นตอนที่สอง งานหอพักจะนำรายชื่อนักศึกษาที่ยืนยันสิทธิ์ทุกคน จัดเรียงตามสิทธิ์ หากจำนวนที่ว่างของหอพักเพียงพอกับผู้สมัคร ทุกคนจะได้สิทธิ์ในการอยู่หอพัก แต่หากจำนวนไม่พอ จะตัดผู้สมัครในลำดับที่หอพักรับได้ โดยผู้ที่สมัครมาเกิน จะถูกนำชื่อไปขึ้นในบัญชีสำรอง การเรียงลำดับสิทธิ์ ลำดับที่หนึ่ง ได้แก่ นักกิจกรรมที่ยื่นขอใช้สิทธิ์นักกิจกรรม ลำดับที่สอง นักศึกษาทุกชั้นปีที่มีคะแนนกิจกรรมที่หอพักกำหนด ลำดับที่สอง นักศึกษาทุกชั้นปีที่มีคะแนนกิจกรรมที่หอพักกำหนดให้เข้าร่วมเกิน ยี่สิบ คะแนน ลำดับที่สาม นักศึกษาทุกชั้นปีที่มีคะแนนกิจกรรมที่หอพักกำหนดให้เข้าร่วมไม่ถึง ยี่สิบ คะแนน โดยการเรียงคะแนนในกลุ่มสิทธิ์เดียวกัน จะเรียงโดยใช้คะแนนพฤติกรรมขึ้นก่อน ตามด้วยคะแนนความดี คะแนนพฤติกรรมจะนับคะแนนพฤติกรรมทุกประเภทที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้ หกสิบสาม คะแนนความดีจะคิดจากคะแนนของกิจกรรมหอพักกำหนดให้เข้าร่วม คะแนนจากงานหอพักหรืองานอื่นๆ ในส่วนกิจการนักศึกษา จัดส่วนคะแนนจากหน่วยงานอื่นๆ เช่น สำนักวิชาหรือหน่วยงานในมหาลัยจัด จะนำมาใช้สมัครได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมด ข้อสำคัญ นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมที่หอพักกำหนดให้เข้าร่วมได้ครบ ยี่สิบ คะแนน เมื่อนำมาเรียงคะแนนกัน จะได้ลำดับที่ดีกว่านักศึกษาที่เข้าร่วมไม่ครบ ถึงแม้ว่าจะมีคะแนนความดีรวมทั้งหมดน้อยกว่าก็ตาม เรามาดูตัวอย่างการเรียงคะแนนกันนะคะ คิดว่าใครจะอยู่ลำดับไหนกันบ้าง เรามาดูที่นายดีก่อน นายดีขอใช้สิทธิ์นักกิจกรรม ซึ่งสามารถใช้ได้ เนื่องจากคะแนนพฤติกรรมเป็นศูนย์ และมีคะแนนความดีที่หอพักกำหนดครบตามเกณฑ์นักกิจกรรม นายซี คะแนนพฤติกรรมเป็นศูนย์ มีคะแนนที่หอพักกำหนดครบ แต่ไม่ได้ทำกิจกรรมอื่นเลย ทำให้มีคะแนนความดีรวมเพียง ยี่สิบ คะแนนเท่านั้น นาย เอ แม้ว่าจะมีคะแนนพฤติกรรมติดลบ ห้า คะแนน แต่เข้าร่วมกิจกรรมที่กำหนดครบ นาย บี มีคะแนนพฤติกรรมเป็นศูนย์ มีคะแนนความดีรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนน เพราะมีคะแนนกิจกรรมจากหน่วยงานอื่นๆ ถึง หนึ่งร้อย คะแนนด้วยกัน แต่เข้าร่วมกิจกรรมที่หอพักกำหนดไม่ครบ เมื่อนำมาเรียงกัน ผลจึงกลายเป็น นายดี ซึ่งเป็นนักกิจกรรมอยู่ลำดับแรก นายซี ซึ่งมีคะแนนความดีครบ และไม่มีคะแนนติดลบอยู่ลำดับที่สอง นายเอ แม้จะมีคะแนนติดลบ แต่มีคะแนนที่หอพักกำหนดครบ จึงได้อยู่ลำดับที่สาม ส่วนนายบี แม้จะมีคะแนนความดีรวมเยอะมาก แต่เนื่องจากคะแนนที่หอพักกำหนดไม่ครบ จึงอยู่ลำดับท้ายสุด แต่ไม่ต้องกังวลอย่างที่ได้บอกไว้ตอนต้น หากหอพักมีจำนวนเพียงพอ นักศึกษาทุกคนที่สมัครจะได้สิทธิ์ทุกคน ดังนั้นจึงขอให้ทุกคนที่ต้องการสมัคร เข้าระบบเพื่อสมัครไว้ก่อน เรามาดูกันว่ากิจกรรมที่หอพักกำหนด ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญนั้นมีอะไรบ้าง กิจกรรมที่หอพักกำหนดจัดขึ้นในปีนี้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คะแนน แต่กำหนดให้เลือกเข้าร่วมอย่างน้อย ยี่สิบ คะแนนเท่านั้น ได้แก่ กิจกรรมรูมเมท กิจกรรมประชุมสามัญหอพัก กิจกรรม ห้าสอ กิจกรรมประหยัดพลังงาน และกิจกรรมจัดการขยะ ลองเช็คดูนะคะว่าได้เข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้เกิน ยี่สิบ คะแนนหรือยัง ขั้นตอนที่ สาม งานหอพักจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้สิทธิ์อยู่หอพัก เพื่อให้นักศึกษาที่ได้สิทธิ์ได้เข้าระบบเพื่อเลือกว่าจะอยู่หอพักใด โดยจะนำรายชื่อผู้สมัครในแต่ละหอพักไปจัดเรียงตามสิทธิ์และคะแนน โดยจะเลือกเพียงสองสิทธิ์เท่านั้น คือ นักกิจกรรม และนักศึกษาทั่วไป โดยนำรายชื่อเรียงตามคะแนนพฤติกรรมและคะแนนความดี หากมีผู้สมัครเกินจำนวนในหอนั้น นักศึกษาที่อยู่ในลำดับที่เกิน จะต้องเลือกสมัครหอพักอีกครั้งในหออื่นที่ยังมีที่ว่าง ขั้นตอนที่ สี่ เมื่อผู้ที่สมัครหอพักทุกคนได้หอพักแล้ว จะได้เลือกห้องพักที่ต้องการ โดยจะเรียกรายชื่อเรียงตามลำดับสิทธิ์ คะแนนพฤติกรรม และคะแนนความดี ในหอพักธรรมดา หากต้องการจะเลือกอยู่ในห้องเดียวกัน จะเลือกห้องได้โดยใช้ลำดับของคนที่อยู่ลำดับต่ำกว่า แต่ในหอพักที่มีการชำระค่าไฟฟ้า หากต้องการเลือกห้องพร้อมกัน ใช้ลำดับของเพื่อนที่อยู่ลำดับสูงสุด